อย่าประมาทในบุญ และอย่าประมาทในกรรมเล็กน้อยว่าจะไม่ส่งผล ทุกอย่างที่เราทำไว้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ล้วนแล้วแต่รอวันส่งผลเสมอ วันนี้ยังมีโอกาสทำดี สร้างบุญบารมีจงรีบทำ เพราะกฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอครับ
เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ
หาซื้อกันไม่ได้คือความดี หนีกันไม่ได้คือความตาย ใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม ให้เราทำความเข้าใจว่าสรรพสิ่งในโลกไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ และเสื่อมสลายหายไปเป็นธรรมดา ใครทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ไม่มีใครสามารถรับกรรมแทนกันได้นะ
เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ คนเราก็เช่นกัน จะมองให้เขาดีก็ได้ จะมองให้เขาเลวร้ายก็ได้ สุดแล้วแต่คุณจะมอง แต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องมองก็คือ คุณมองตัวคุณเองแล้วหรือยัง
พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มีตังร่ำรวย ใครเห็นคลิปนี้นะคะ เป็นมหาเศรษฐี มีเงินเข้าทุกทิศทุกทาง
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธิ ณ โพธิบัลลังก์
ตอนมาเจ้ามาคนเดียว ตอนไปเจ้าก็ไปคนเดียว ตอนมาเจ้าอ่อนแอ ตอนไปเจ้าก็อ่อนแอ ตอนมาเจ้าไม่มีเงินทองข้าวของมากมาย ตอนไปเจ้าก็ไม่มีเงินทองข้าวของอะไรเลย ตอนเจ้าอาบน้ำครั้งแรกก็มีคนอาบให้เจ้า ตอนเจ้าอาบน้ำครั้งสุดท้ายก็มีคนอาบให้เจ้า มาตัวเปล่าก็ไปตัวเปล่า ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากบาปกับบุญ บาปกับบุญ